ที่2ถามว่าทำธนาคารน้ำ <coughs> ค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะอาจารย์ ลองทำขุดหลุมเล็กหลายๆหลุมเวลาน้ำฝนมามาก เอาไม่อยู่เพราะเป็นที่ลุ่มนะครับ จริงๆธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับถ้าท่านทำด้วยตัวเองนะครับการทำธนาคารน้ำใต้ดินด้วยตัวเองเนี่ย ขุดหลุมประมาณ60เซนติเมตร3หลุมเนี่ยนะครับแล้วใช้ท่อ PVC 2 นิ้ว ไว้ตรงกลางแล้วใช้วัสดุที่เหลือ ในบ้านเอาลงไปเนี่ยนะครับ1หลุมของการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบนี้นะครับ ใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ50 บาท 50-60 บาทเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้น3หลุมถ้าหลุมละ60 บาทก็6 3 18ก็180 บาทต่อ1เซต ไม่รู้ครับว่าตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายเยอะมากหรือน้อยผมไม่รู้นะครับแต่ว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราไปจ้างเขาหรือทำหลุมใหญ่มากขึ้นมันก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายตามกฎเกณฑ์ของมัน นะครับตามกฎเกณฑ์ของมันถามว่าถ้าไม่ทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ท่านก็จะเจอปัญหาเดิมๆครับ เจอปัญหาการขาดแคลนน้ำเจอปัญหาน้ำท่วมอยู่เหมือนเดิม นะครับถ้าท่านไม่แก้ไขท่านก็ต้องเจอปัญหาอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิมเราก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้ นะครับเวลาคนขาดแคลนน้ำนะครับเขาก็ส่วนมากก็คือไปขุดสระน้ำหรือไปเจาะบาดาลการขุดสระน้ำแบบเดิมการเจาะบาดาลแบบเดิมมันไม่สามารถการันตีได้เลยว่าน้ำที่มีเนี่ยจะใช้ได้ยาวนานเท่าไหร่ เงินที่เสียไปอาจจะสูญเปล่าไปในปี2ปีเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก เอาเป็นข้อคิดนะครับ เอาเป็นข้อคิดอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วบอกว่า ลองทำหลุมเล็กๆหลายๆหลุมเวลาน้ำฝนมามากเอาไม่อยู่เพราะเป็นที่ลุ่ม ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ลุ่มนะครับถ้าฝนตกมาเยอะเนี่ยยังไงมันก็ท่วม นะครับปัญหามันอยู่ที่ว่ามันท่วมแล้วมันยุบหรือเปล่าเวลาฝนหยุดตกแล้วน้ำไม่มาแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่เลยเนี่ยนะครับ ส่วนมากเขาก็จะใช้วิธีเอาเครื่องสูบไปใส่ที่อื่นถ้าสูบไปใส่ที่อื่นที่อื่นเขาก็จะด่ากลับมาว่าเขาท่วมไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะครับการทำธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่ลุ่มนะครับที่มีน้ำมามากเนี่ยเมื่อฝนมามากหรือน้ำหลากมามากมันท่วมนะครับแต่เมื่อไม่มีน้ำมาเติมมันจะยุบและแห้งด้วยตัวมันเองนะครับตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับต้องใจเย็นๆและผมไม่ทราบว่าท่านทำได้ถูกวิธีหรือเปล่าถ้าท่านทำได้ถูกวิธีการันตีได้เลยครับเพราะเราทำมาเยอะมากในพื้นที่ลุ่ม นะครับ เมื่อฝนมาน้ำมาเนี่ยพอฝนตกหยุดเนี่ยมันแห้งเลยเราทำเยอะมากนะครับ เราทำเยอะมากนะครับก็ฝากให้ศึกษาต่อนะครับว่าหรือทำเพิ่มเยอะๆนะครับถ้าทำเพิ่มเยอะก็จะได้เห็นผลได้มากขึ้นนะครับ